โอ้เปิดมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทสามร้อยแปดสิบแล้วครับทุกคนโอ้โหลุ้น scatter มาหรือเปล่าครับผม scatter นะโอ้โหมาครับผมโอ้โหเกินมาแล้วครับผมนะหมุนฟรีแปดครั้งนะครับทุกคนไปดีกว่าผมหมุนไฟอะไรดีกว่า let's go ไปฮะ โอ้โหโอ้โหจัดเต็มจัดหนาอีกแล้ว โอ้คูณสามเบอร์บาสามเบแค่นั้นแหละร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผมนะหมุนฟรีหกครั้งนะครับผมนะ โอ้โหเกินหรือเปล่าเข้าไปหรือเปล่าครับผมโอ้เข้ามาอีกสองร้อยนะทุกคนอันตรายจริงๆครับผมโอ้โหเบอร์บาสามเบครับผมแค่นั้นละโอ้โห เอาดี สวยฮะโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูดีแบบเต็มกระดานทุกดอกนะครับผมนะสำหรับเกม Speed Winner ค่าย พี จี ของเรานี่เองนะครับผมนะโอ้ยเกิน จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับผมนะโอ้โหเกินไปหรือเปล่านะครับผมโอ้โหดูโอ้ยกินร้อยหกสิบบาทครับ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัมพัมพะดำพัมพัมพะดำพัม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 พะดำพัมพัม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะครับ
โอเคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมน่าอยู่กับผมเพื่อนไอ้โรยเช่นเคยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ในเกม Speed Winner ค่าย พี จี ของเรานั่นเองนะครับผมนะมากับเงินทุนสามพันห้าสิบบาทเราไปลุยกันที่ bet เท่าไหร่ดีครับทุกคน bet สักหนึ่งร้อยแล้วก็ย่างเชียงเหมือนเดิมนะครับหมุนจะ auto ไปสิบแล้วก็เปิด เป็นเทอร์โบนะโอ้โหสองไม้มาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะโอ้โห แค่หมุนเดียวนะครับเนี่ยแบบโอ้โห scatter ออกมาแล้วครับทุกคนทุกท่าน โอ้โหโคตรตึงอะครับทุกคน โอเคแล้วก็ที่มึงเข้ามาหรือว่ารับชมกันมานานแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและกิจกรรมดีๆอย่างผมเพื่อนไอ้โล้นด้วยนั่นเองนะครับผม หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามานะครับผมนะรบกวนนะครับผมนะรบกวนท่านอีกนิดหน่อยเสียเวลาของท่านอีกนิดหน่อยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อนไอ้โล้นด้วยนะครับผมนะโอ้ยโอเคครับผมละมุนฟรีสี่ครั้งนะครับผมนะไปฮะโอ้โห สวยครับผมรับมาอีกเท่าไหร่นะครับพอหนึ่งพันบาทนะทุกคนโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายอะไรเงี้ยนะครับผมนะโอ้โหเกินสวยครับผมโอ้โหเจ็ดร้อยหกสิบบาทสวยครับผมคูณสิบสองบาทจัดมาโอ้โหคูณสิบสองบาทเมื่อกี้ คูณสิบสองบาทไม่ใช่ดิคูณสิบสองนะทุกคนโอ้โหเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะโอ้โหสำหรับคูณสิบสองดอกนี้เป็นหนึ่งหมื่นสี่แล้วทุกคนโอ้โหพกทุนมาสามพันนะโอ้เบ็ดลอยนะครับทุกคนแบบ แบบโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายสำหรับเกม Speed Winner ไอ พี จี ของเรานั่นเองนะครับผมมีเป็นหนึ่งทุกคนด้วย นะครับผมนะโอเคเงินรางวัลรวมหนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบบาทนะครับทุกคนไปฮะ ไปครับผม let's go นะครับผมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะขึ้น bet ดีเปล่าโอเคขึ้นไปสัก bet สองร้อยนะครับทุกคน มาผมหมุนเองดีกว่านะครับทุกคนนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมขออนุญาตหมุนเองนะครับผมนะโอ้โหครับผมโอ้โห เอาดี โอ้โห เกลือล้วนๆเลยเค็มแบบเค็มอื้อเลยครับเค็มอื้อเลยครับโอ้ยสวยครับผม มันต้องอย่างนี้ดีครับเพื่อนมันต้องอย่างนี้เพื่อนสวยครับผมคูณแปดบึ้มบับสามเบียร์นั่นแหละมีพูดเยอะเจ็บคอนะครับผมนะเงินรางวัลก็โตออกมาไปดูครับว่าได้เท่าไหร่นะทุกคนโอ้โหสี่พันเก้าร้อยหกสิบบาทก็ตึงเอาเรื่องนะครับทุกคนทุกแสนนะครับผมนะ ไปนะครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่มาไม่อะไรเลยนะครับผมนะโอ้โห สวยครับผมได้มาสิบบาทไม่เป็นไรผมได้น้อยๆแต่ก็ถือว่าได้ก็โอเคนะครับผมนะสำหรับไอ้โล้นนะครับโอ้โหได้สวยอีกครับผมรับอีกหนึ่งร้อยคูณสามจัดไปได้สามร้อยแล้วครับทุกคนโอ้โหแบบอันตรายร้ายแรงอะไรเงี้ยนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับผมนะเพื่อนๆนะครับพิมพ์ค้นหานะครับในช่องค้นหาของ Facebook นะครับผมนะแล้วก็พิมพ์ว่าอ่าเครดิตฟรีอย่าเครดิตฟรีเพื่อนไอ้โล้นนะครับผมนะจากนั้นนะผมให้เพื่อนๆนะครับผมนะไปแชร์โพสต์นะครับผมนะ ไม่ใช่ไปแชร์นะครับผมนะผมขอเปลี่ยนจากไปแชร์แล้วกันขอเปลี่ยนเป็นคอมเมนต์นะครับผมนะคอมเมนต์โพสต์ล่าสุดของไอ้โล้นนะครับผมนะคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับจากนั้นแคปส่งแอดมินถามว่าแคปส่งแอดมินอยู่ไหนนะครับผมนะตรงลิงก์ที่ไอ้โล้นปักหมุดไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกอย่างอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วไอ้โล้นจัดการจัดหนักจัดเต็มทุกอย่างไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับผมนะโอเคครับผม let's go ฮะ ไปครับผมโอ้โหแหม ไม่มาไม่สวยครับผมโอ้โหพูดไม่ได้เป็นมากันแบบนี้เลยเดียวเชียวนะโอ้โหปรับปรับคูณห้าบึมบามสามเบหกร้อยรับมาจัดเต็มอีกแล้วโอ้โหโคตรเกินโคตรอันตรายนะทุกคนนะโอ้ยไปฮะ ไปครับผม ไปครับผม ไปให้สุดแล้วอยู่ที่ไหนสวยครับผมรับมาอีกสามสิบบาทนะครับทุกคนสวยครับผมโอ้โหเอาดีแค่นั้นแหละครับผมจบคูณสองมาดูสวยครับผมจากนั้นได้ scatter มาต่ออีกนะหมุนฟรีแปดครั้งนะครับทุกคนโอ้โหไปฮะ โอเคครับผมส่วนใครที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ผู้ปกครองให้คำแนะนำด้วยนะครับผมนะไปครับผมนะเล่นเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับผมนะไอ้ล้วนไม่แนะนำให้ทำตามนะครับทุกคนทุกท่านนะครับผมนะ ไปฮะ โอ้โหดอกนี้มาแล้วนะครับผมนะมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โห หนึ่งพันหกร้อยคูณห้าเหลือหมุนฟรีอีกสองครั้งนะครับผมนะโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมนะโอเคครับผมขอทวนกติกาสักเล็กสักน้อยเพื่อแบบเป็นการย้ำเตือนย้ำแชร์ย้ำเอาเลยสักทีหนึ่งนะครับผมนะก็คือนะครับผมนะให้เพื่อนๆนะครับผมพิมพ์ค้นหาในช่องค้นหานะครับผมนะว่าแจกเครดิตฟรีเพื่อนไอ้โล้นนะครับหรือเครดิตฟรีเพื่อนไอ้โล้นหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมนะพิมพ์ไปปุ๊บจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับผมนะ อ่าแชร์โพสต์นะครับผมนะไม่ใช่แชร์ดิคอมเมนต์โอ้โหเป็นอะไรกับแชร์นักหนานะครับคอมเมนต์นะครับผมนะคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นเลยคอมเมนต์เลยนะครับผมนะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะผมอย่างนั้นแคปส่งแอดมินแค่นั้นก็พอนะครับผมนะโอเคครับผมไปฮะสวยครับรับมาอีกสี่พันบาทโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายแค่นั้นแหละครับผมไม่พูดเยอะครับผมนั่นแหละครับผมสวยฮะโอ้โหแบบต่อกันแบบ combo แบบเนื่องยาวๆครับโอ้โหคูณสามจัดมาที่สี่พันกว่านะทุกคนได้เท่าไหร่ครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบบาทนะครับทุกคนโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับทุกคนนะโอ้โหแบบได้แบบนี้ผมแบบโอ้ยไอ้โล้นนอนหลับฝันดีเลยเดียวเชียวนะครับผมนะโอ้โหสวยครับผมรับมาอีกแล้วสวยครับผมโอ้โหคูณสิบแปดเพิ่มบัมสามเบแค่นั้นแหละโอ้โห โอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทคูณสิบเอ็ดนะทุกคนนะโอ้โหอันตรายจริงๆแบบโคตรหนักโคตรอันตรายอะไรเงี้ยนะครับผมนะโอ้โหเข้า scatter อีกแล้วนะครับผมนะโอ้ย แล้วก็อย่าลืมนะครับผมหลังจากเข้าเพจเพื่อนไอ้โล้นเสร็จแล้วอย่าลืมกด ติดตามกดถูกใจให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับทุกคนโอ้ยลงขอร้องนะทุกคนนะขอกำลังใจหน่อยนะครับผมนะเพื่อไอ้โล้นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปสนุกสนุกแบบนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ร่วมกิจกรรมทุกวันนะครับผมนะ โอเคครับผมนะสนับสนุนกันหน่อยทุกคนไปฮะ โอ้โห ดอกนี้ว่ายังไงครับโคตรตึงโคตรอันตรายแบบโอ้โหเต็มจอนะครับผมนะโอ้โห โอ้โหจัดแบบไม่มีหยุดแค่นั้นแล้วคูณแปดจัดมาอีกโอ้โห สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะเอ้ยแปดร้อยบาทนะทุกคนขออภัยนะครับผมนะไอ้โลนมองเลขไม่ชัดนะทุกคนโอ้โห โอ้โห โคตรตึงนะครับผมนะสองหมื่นหกพันโอเคครับสำหรับคลิปนี้โล้นก็ไม่มีแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ